สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง Nokpamasite ก็จะพาผู้ชมไปร่วมเดินทางส่งลูกสาวคนโตของบ้านตาโอ ที่สอบติดคณะ ICT เอก Animation ม.ศิลปากร ก็เลยทำให้ ต้องพากันเดินทางมาส่งลูกสาวเข้าหอกันนะคะ ซึ่งหอก็จะอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรี การเดินทางนะคะ ก็จะมีได้หลายทางเลยนะคะ เผื่อ น้องๆคนไหนนะคะ ที่เป็นเฟรชชี่ของปีหน้านะคะ ดู คลิปนี้จะได้ทราบไว้
สวัสดีครับพวกเราจะไป
ไปไหนครับ
ส่งเจ๊ใจที่โรงเรียนก่อนนะครับ
ที่มหาวิทยาลัย
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
จะไปมหาวิทยาลัย ศิล
ใช่
ปากร
ใช่จะไปส่งเจ๊ใจที่ สถานีศิลปากร
อือหือครับ เราไปกันเนาะวันนี้ไม่ได้เล่น มานี้ไม่ได้เล่นน้ำทะเลนะครับ เรามาส่งเจ๊ใจกัน โอเค
โอเคเดี๋ยวพวกเรามาส่งเจ๊ใจก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ
ครับ
ค่ะ และเมื่อสักครู่นะคะ ก็เป็นผู้นำทางอีกคนหนึ่งก็คือเด็กชายสถาปัตย์น้องชายคนเล็กของบ้าน ส่วนพี่สาวคนโตไม่ได้อยู่รถคันนี้นะคะ ไปอยู่คันคุณตาคุณยายที่ เป็นรถเก๋งคันข้างหน้านะคะ ซึ่งเป็นหลานสาวคนโปรด คุณตาคุณยายก็เลยมาส่งด้วยตัวเองนะคะ วันนี้ในการเดินทางนกใช้เส้นทางออกจากกรุงเทพเนี่ยใช้เส้นทางเพชรเกษมทางหลวงหมายเลข 4 ผ่านพุทธมณฑลนครปฐม ราชบุรีนะคะ ใช้ถนนบายพาสชะอำปราณบุรี ก็ระยะทางทั้งหมดเนี่ยก็ประมาณ 200 กว่ากิโล ถ้าไม่แวะนู่นแวะนี่เข้าปั๊ม กินขนมเข้าเซเว่นนะคะ การเดินทางก็จะใช้ประมาณสัก 3 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าหมัวโอเอโอเอนี่ตอนนี้เราเข้ามาทาง ผ่านเข้ามาทาง มหาวิทยาลัยสแตมฟอร์ดนะคะ เข้ามาทางเส้นนี้แล้วก็ มันจะมีมันเหมือนเป็นพอดีขับตาม GPS เนาะมันก็จะแบบวนไปวนมามาทะลุเข้ามอทางเข้ามอสแตมฟอร์ดได้ไงก็ไม่รู้แล้วก็วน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 แล้วก็ออกไปหาไปเจอกับมอศิลปากรนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินทางไปนะคะ อีกไม่กี่นาทีก็จะถึงมหาวิทยาลัยศิลปากรวิทยาเขตเพชรบุรีแล้วนะคะ แล้วเรามาดูกันค่ะว่ามหาวิทยาลัยนี้เป็นยังไงกันบ้าง
ว้าว
นี่คือศิลปากร
ว้าว
ถึงแล้วถึงแล้ว
ซ้าย
คิดดูเถอะเจ๊หนูจะไปไหนได้เนี่ยนะ มีแต่ป่า
เออหนูอยากร้องไห้หัวใจเต้นด้วยอยากร้อง
มสก ชื่อย่อก็คือมสก
แม่ครับ
ครับ
หนูอยากหัวใจเต้น เพราะว่าเราเสียใจ อยากหัวใจเต้น
ยังไงต่อนะมาส่งนักศึกษา เราต้องไปไหนก่อนนะ
ไป
หอในใช่ไหมหรือยังไง
หอในไปหอใน
ไปหอทางไหนครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผู้
โอเคค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็พากันมาถึงที่ม.ศิลปากร วิทยาเขตเพชรบุรีแล้ว ตอนนี้กำลังจะพาน้องไปลงทะเบียนการเข้าหอนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นอาคารเรียกว่าอาคารสันทนาการนะคะ ถ้าแม่จำไม่ผิด อาคารนี้ก็ดูนะคะ อันนี้คือข้างล่างนี้นะคะ ก็จะมีแบบว่าอาจารย์หรือว่าเป็นรุ่นพี่นะคะ ที่เอาผักเอาของที่น่าสนใจนะคะ มาขายให้กับน้องๆนักศึกษาแล้วก็ผู้ปกครองค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ก็ป๊าแล้วก็น้องตั้งใจนะคะ ลูกสาวคนโตกำลังเดินหาที่จุดที่จะรายงานตัวนะคะ ซึ่ง ต้องขึ้นไปที่ชั้น2กำลังหาทางบันไดขึ้นกันอยู่ค่ะพอดีเพิ่งมาใหม่กันเนาะก็เลยงงๆ นี่มีตู้เต่าบินที่แม่รักด้วยคุณแม่ชอบกินกาแฟตู้เต่าบินมาก โอเคค่ะ เราเห็นทางบันไดทางขึ้นแล้วนะคะ เรากำลังจะพากันขึ้นไป พาน้องไปรายงานตัวกันที่ชั้น2กันค่ะ โอเคค่ะ มาเลย เรามาดูกันว่า บรรยากาศข้างบนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ นี่ค่ะกำลังขึ้นไป แม่ก็ตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าเราก็มีความรู้สึกแบบดีใจเนาะลูกได้มาเรียนที่ในสถาบันที่ดี แล้วก็พอมาดูสถานที่จริงก็มีความรู้สึกว่า โอ้โห มันว้าวอ่ะ มันรู้สึกแบบว่า น่าเรียนอ่ะ สมัยแม่ทำไมไม่มีอย่างนี้มั่งเนี่ย โอเคค่ะ ตอนนี้แม่ก็ถ่ายจากชั้น2ลงไปนะคะ จะได้เห็นภาพบรรยากาศของบรรดาผู้ปกครอง แล้วก็นิสิตใหม่นะคะ ที่มารายงานตัวแล้วก็ลงทะเบียนกันในวันนี้ วันนี้เป็นวันที่ 23 มิถุนายนนะคะ ก็ความจริงลูกสาวเนี่ยคณะ ICT เอก Animation เนี่ยต้องมารายงานตัวรอบบ่าย แต่เนื่องจากว่าพวกเรามากันเร็วเนาะ ก็เลย มาขออาจารย์ มาขอรุ่นพี่นะคะ ขอเข้ารายงานตัว ซึ่งทางอาจารย์ก็อนุญาตให้น้องเนี่ยขึ้นมารายงานตัวก่อนได้ แล้วก็พอรายงานตัวเสร็จนะก็เดี๋ยวเตรียมตัว ไปขนของขึ้นหอได้เลยค่ะ โอเคค่ะ และตอนนี้น้องก็รายงานตัวเสร็จแล้วก็มาที่หอนะคะ มาเอาของเตรียมขึ้นหอที่น้องได้ประจำอยู่นะคะ
ถ่ายวิดีโอนะคะเนี่ยนี่ค่ะคุณยายจะมาช่วยกันขนขึ้นนะคะ น้องอยู่ตอนนี้ก็คือน้องอยู่ตึก3นะคะ ชั้น5
ไม่ไหวได้ชั้นห้า
ใส่ยายจะแย่อ้าวนักศึกษาคะ บอกมือหน่อยแล้ว ลาเขาเรียกอะไรนะล่ำลากันเป็นเด็กกรุงเทพ มาเป็นเด็กเพชรบุรีใช่ไหมคะ
อ่ะถ่าย
เนี่ยโอ้โหหลานรักเศร้าแน่เลยยายสงสัยยายจะมาทุกอาทิตย์ดูแล้วอ่ะยายเล็งโรงแรมไว้แล้ว
เล็งไว้แล้วเล็งโรงแรมไว้ละเล็งที่พักไว้ละ
นะถ้าจะมาก็บอกนะคะจะได้ฝากของมา นะคะบรรยากาศ
ค่ะ และแล้วตอนนี้ก็ขนของน้องนะคะ ขึ้นมาที่ชั้น 5 กันแล้ว เหนื่อยมาก ก็คือที่นี่ไม่มีลิฟต์นะคะ
และนี่ก็คือ
เด็กทุกคนต้องขนของขึ้นมาเองแต่วันแรกนะคะ
ห้องหลานสาวคุณยาย นะคะ ตรงที่แบบว่า
ผู้ปกครองสามารถที่จะช่วยน้องขนของขึ้นมาได้ค่ะ
ยายเขาไม่ให้ตกระกำลำบาก
เพราะฉะนั้นผู้ปกครองท่านใด
เป็นยังไง ยายร้องไห้แล้วหนึ่ง
ในปีต่อไปนะคะเด็กปี
กลัวหลานตกระกำลำบากนะคะ
68 ไม่ต้องกังวลนะคะ ที่ว่าน้องจะต้องขนของพลุงพลังขึ้นมาเองคนเดียว
นะคะมา ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าทางมหาวิทยาลัยนะคะ
เลิก
ทางหอพักเนี่ยสามารถที่จะให้น้องอ่ะ
ร้องไห้นะคะ
ให้ผู้ปกครองน้องอะค่ะ สามารถช่วยกันขนของขึ้นมาได้ นี่นะคะ ก็จะเป็นสภาพบรรยากาศในห้อง ห้องที่น้องอยู่จะเป็นห้องแบบ4เตียงนะคะ เป็นห้องพัดลม ซึ่ง ที่ได้ห้องพัดลมเพราะว่าน้องจองห้องแอร์กันไม่ทันค่ะ แปว ค่ะ อันนี้ก็ห้องน้ำนะคะ จะถูกแบ่งแยกเป็นสัดส่วน มีห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะมีฝักบัวมีอ
ถ้าหนาวก็
c เซสซอรี่ประมาณนี้อ่ะ
ตรงไหนตรงมัน
และนี่ก็คือเป็นห้องส้วมนะคะ ก็จะมีชักโครกให้
ห้องส้วม
ก็จะแบ่งแยกเป็นสัดส่วนจะได้ไม่ต้องมารอกัน อีกคนนึงอาบน้ำอีกคนนึงก็ทำธุระส่วนตัว
เป็น ระเบียง
อันนี้ก็จะมีระเบียงนะคะ ไว้ให้ตากเสื้อผ้า นี่ค่ะ ก็จะมีราวแขวนติดผนังไว้ให้อันนึง อันนี้น้องก็เอามาเองจากบ้าน นี่ค่ะ นี่คือบรรยากาศของนิสิตปีหอของนิสิตปี1นะคะ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นต้นหางนกยูงนะ ถ้าแม่เข้าใจไม่ผิดคือหางนกยูงหรือไม่ก็หูกวางนะคะ อันนี้แม่ก็ไม่ค่อย เก่งด้านพืชศาสตร์เท่าไหร่ ก็จะเห็นว่าบรรยากาศนะคะ ก็จะโอเคมาก แล้วก็เห็นวิวเขา
หมดยังลูก
นี่ค่ะตอนนี้ก็
หมดยัง
น้องทยอยของขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมี ป้านะคะ ป้าเขากำลังขนขึ้นมาให้ลูกอยู่
เพื่อนยังไม่มากันหรอ
ซึ่งผู้ปกครองผู้ชายก็สามารถช่วยเด็กๆนะคะ เอาของขึ้นมาได้เหมือนกัน เพราะว่ามันบางของบางอย่างเนี่ยมันหนัก
หรือต้องลงไปทำอะไรก่อนหรือเปล่า
แล้วก็ขนกันขึ้นมาแค่คนสองคนมันไม่ไหว ก็จะสามารถที่จะช่วยน้องขนขึ้นมาได้ ดูสิคะ อะไรก็ไม่รู้พลุงพลังไปหมด ทีนี้ก่อนหน้านี้ก็คือมีเด็กๆที่มา
ไม่ไงเหรอตู้นี้
คนละคณะนะคะ มาเพื่อนน้องเนี่ยที่เป็นคนละคณะเนี่ยเขามาอยู่
ทันหรอ รับป๊าป๊าหน่อยอ่ะหลบหลบไม่ต้องรับหรอกหลบหลบ
ก่อนแล้ว ก็คือเขาก็มาจัดที่จัดทาง กันไว้บ้างแล้วนะคะ นี่ค่ะตาโอ
หรือจะหลบ
แล้วก็
เอานั่งนั่งนี่นั่งนี่
เด็กๆกำลังช่วยกัน
นั่งนี่
ขนขึ้นมาค่ะ ค่ะและเมื่อเราจัดห้องให้น้องเสร็จเรียบร้อยเข้าที่เข้าทางแล้วนะคะ เราก็จะมานั่งอยู่ตรงส่วนกลาง ซึ่งส่วนกลางของที่นี่นะคะ ทุกชั้นก็จะมีโต๊ะเก้าอี้เป็นส่วนกลางไว้ให้เด็กๆนะคะ ได้นั่ง แล้วก็นี่ค่ะ แต่ละชั้นก็จะมี ตู้เสื้อผ้าว่าเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญนะคะสองเครื่องไว้ให้เด็กๆนะคะ ได้ซักผ้ากัน ไม่ต้องซักมือกันให้เหนื่อย ก็ถือว่าโอเคเลยทีเดียว แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศของหน้าหอนะคะ ซึ่งเด็กๆที่นี่ส่วนใหญ่ ทางมหาวิทยาลัยจะไม่อนุญาตให้ใช้มอเตอร์ไซค์นะคะ ทุกคนก็จะใช้จักรยานกันซะส่วนใหญ่ค่ะ ตอนนี้เราก็ลงมาหาน้ำกินข้างล่างกันนะคะ เพราะว่าเรามีความรู้สึกกระหายน้ำมาก ขึ้นไปชั้น 5 2-3 รอบไม่ไหวค่ะ ลิฟต์ไม่มี หน้าหอนะคะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ มีของกินเพียบ มีโรงอาหาร มีชานมไข่มุก มีตู้ ATM มีทุกสิ่งอย่างให้นักศึกษาเลยค่ะ ค่ะ และตอนนี้แม่ก็พาน้องมาดูจักรยานไฟฟ้านะคะ เป็นของ King Caster มาให้น้องทดลองใช้ดูนะคะว่า
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ
จะโอเคหรือเปล่า เจ้าหน้าที่นะคะกำลังอธิบายในการใช้อยู่ค่ะ
25 26นะครับถ้า3นี่ไป30กว่า ซึ่งอาจารย์ตอนนี้เขาไม่อยากให้เกิน30เราก็ขี่2ไปเรื่อยๆแต่ถ้าบางทีเพิ่มความเร็วหน่อย
ซึ่งจักรยานไฟฟ้านะคะ เป็นของยี่ห้อ King Caster นะคะ เป็นโชว์รูมที่มาตั้งอยู่ในมหาวิทยาลัยเลยค่ะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ของผู้ปกครองที่อยากจะซื้อให้น้องใช้แทนจักรยานแบบปั่น เพราะว่าในมหาวิทยาลัยค่อนข้างจะมีบริเวณที่ค่อนข้างกว้างมากนะคะ ถ้าไม่อยากให้ลูกๆเมื่อยหรือว่าน้องคนไหนที่ปั่นจักรยานไม่เป็นนะคะ อาจจะลองมาใช้จักรยานไฟฟ้าดูนะคะ ซึ่งราคาก็ไม่แพงค่ะ เขามีหลายแบบนะคะ มีทั้งแบบว่าซื้อเลยหรือว่าเช่ารายปี หรือว่าจะเป็นเช่ารายเดือน เช่ารายวัน หรือว่าเช่ารายครั้งก็มีนะคะ อย่างเช่ารายครั้งก็น่าสนใจนะคะ เห็นระบุไว้ว่าครั้งละ 40 บาท ซึ่งจะได้ 6 ชั่วโมง ก็น่าจะได้เกือบทั้งวันเลยค่ะ ถ้าเช่ารายวันก็วันละ 70 บาท ได้ 24 ชั่วโมงเลย คุ้มมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่า
ขี่มอเตอร์ไซค์
เด็กๆนะคะมัน
เบา
ไม่ใช่มันเร็วกว่านี้ได้
มีความต้องการที่แบบว่าฉันปั่นจักรยานไม่เป็น ฉันไม่อยากปั่นจักรยานฉันเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองมาใช้จักรยานไฟฟ้า ของ King Caster นี้ดูก็ได้นะคะ นี่ก็กำลังให้ลูกสาวนะคะ ลองขี่ไปรอบ บริเวณ มหาลัยสักรอบหนึ่งนะคะ ดูว่าน้องชอบไหม ถ้าน้องโอเค น้องชอบ ก็อาจจะทำการซื้อให้น้องเลย ที่ให้น้องมาลองรถไฟฟ้าลองจักรยานไฟฟ้านะคะ เพราะว่าน้องอ่ะปั่นจักรยาน2ล้อไม่เป็น ที่เป็นก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์เลย ก็เลยจำเป็นต้องลองมาให้น้องลองจักรยานไฟฟ้าดูก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าระหว่างมอเตอร์ไซค์กับจักรยานไฟฟ้า น้องจะชอบแบบไหนค่ะ ก็พากันไปแบบทุลักทุเลนะคะ เพราะว่าน้องมีความรู้สึกว่าจักรยานไฟฟ้าเนี่ยมันคลอกแคลกคลอกแคลกแล้วก็เร็วไม่ทันใจเหมือนตอนขี่มอเตอร์ไซค์นะคะ ก็ลืมบอกไปว่าตอนที่น้องเรียนม.ปลายเนี่ยแม่ให้น้องขี่มอเตอร์ไซค์ไปเรียนทุกวันนะคะ น้องก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากขี่มอเตอร์ไซค์มากกว่า ก็ <laughs> งอแงอยู่สักพักอะค่ะ ไม่อยากขี่ นี่ก็กำลังจะขี่กันไปที่หลังมอนะคะ ที่หลังมอก็ จะมีร้านอาหารเยอะเลยนะคะ นี่ฝั่งซ้ายนะคะ จะเห็นว่ามีที่จอดรถจักรยานแล้วก็มอเตอร์ไซค์ ก็คือที่มอนะคะ จะมี กฎว่าถ้าเกิดว่าใครที่เข้ามาเอามอเตอร์ไซค์เข้ามาเนี่ยต้องมาจอดตรงนี้ แล้วก็นั่งรถ กอล์ฟรถไฟฟ้าเข้าไปหรือปั่นจักรยานเข้าไปในมหาลัยนะคะ ถ้ามหาลัยไม่อนุญาตให้นักศึกษาขี่มอเตอร์ไซค์เพราะจะเกิดอันตรายได้ อันนี้ตามที่อาจารย์แจ้งมานะคะ แล้วเราก็เดินทางกันมาที่ด้านหน้าทางเข้าของมหาวิทยาลัยกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะมากราบสักการะบูชาองค์พระพิฆเนศนะคะ ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของนิสิตนักศึกษาและคณะครูอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตเพชรบุรีแห่งนี้ค่ะ สวยมากๆเลย แล้วก็พากันขับรถนะคะ วนดูรอบๆมหาวิทยาลัยอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตึกเรียนรวมเป็นอาคารใหม่นะคะ ฝั่งซ้ายแล้วก็ฝั่งขวานี่ก็จะเป็นอาคารเรียนเช่นกัน ก็อาณาเขตก็จะค่อนข้างกว้างขวาง นี่จะเป็นอาคารเรียนรวมอาคาร2นะคะ เห็นว่านิสิตนักศึกษาจะต้องมาเรียนรวมกันที่นี่ นะคะ ก็นี่ก็คือบรรยากาศต้นไม้เยอะมากค่ะ ร่มรื่นจริงๆนะ ขอบอกเลยว่าที่นี่น่าเรียนสุดๆเลย แม่คิดว่าทำไมรุ่นแม่แม่ไม่คิดที่จะหาเรียนตามต่างจังหวัดบ้างนะ เรียนอยู่ในกรุงเทพวันๆนั่งรถเมล์ก็เหนื่อยล้าแทบแย่แล้วค่ะ แต่ที่นี่ จะให้ปั่นจักรยานเป็นวันๆแม่ก็ไหวนะ เพราะมีความรู้สึกว่าบรรยากาศน่าเรียนมาก นี่ค่ะ นี่ ก็จะเห็นนะคะ บรรยากาศ แล้วก็วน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 กันมา ดีใจค่ะ ดีใจที่น้องได้เข้าเรียนที่ นี่นะคะ เพราะที่นี่ แม่รู้สึกว่า ทั้งบรรยากาศ ของสถานศึกษา แล้วก็คณะครูอาจารย์นะคะ ที่ช่วงบ่ายแม่ได้ไปฟังปฐมนิเทศนะคะ ก็มีความรู้สึกว่า ดูแล้วอบอุ่น แล้วก็ดูแล้วนักเรียนนักศึกษานิสิตนักศึกษาที่เรียนที่เนี่ยน่าจะมีความสุขมากๆเลย ที่ได้เรียนกับคณะอาจารย์ที่ได้พบกันวันนี้นะคะ ก็ค่ะ และแล้วงานเลี้ยงก็ย่อมมีวันเลิกลา ตอนนี้ก็มืดแล้วเนาะ แม่พาน้องออกไปทานข้าวจนค่ำ ต้องรีบกลับเข้ามาที่หอไม่เกิน5ทุ่มนะคะ แม่ก็มาส่งน้องกลับเข้าหอ ก็คืนนี้จะเป็นคืนแรกที่น้องจะมาอยู่หอนอนกับเพื่อนๆรูมเมทโดยที่ไม่ได้อยู่กับครอบครัวนะคะ คนที่น้อยน่าจะเป็นแม่กับป๊านะคะ ที่แบบรู้สึกเคว้งคว้างเนี่ยค่ะ ก็ รู้สึก ใจหายเหมือนกันค่ะ แต่น้องก็โตแล้วเนาะ เราก็ต้องยอมรับแล้วก็ทำใจค่ะ เราไม่สามารถที่จะฉุดอนาคตลูกได้
ว่า
รักกิ๊ใจคนนี้อะไร
ใคร
ฝาก
เหรอรักจิตใจ
ตอนแรกยังเห็นดีๆแบบเอ้ยเจ๊ใจไปเหรอเออบ๊ายบาย อันนี้บอกรักกิ๊ใจ
เหรอ ไปลูก รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะ
ครับ
มีอะไรก็โทรบอกแม่ เดี๋ยวแม่โอนตังมาให้
5,000
<laughs> ไปบ๊ายบาย แล้วคีย์การ์ดอ่ะ โอเค
ก็การเดินทางมาส่งนิสิตใหม่ม.ศิลปากรเพชรบุรีคณะ ICT เอก Animation ของลูกสาวคนโต ครอบครัวตาโอในวันนี้นะคะ ก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ชมช่อง Nokpamasite นะคะ โอกาสหน้าพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ